เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้วันอาทิตย์แล้วอย่าลืมไปลงกันนะเพื่อนๆนะสำหรับการสั่งสอนของเสาหลักนะครับ นี่ก็มีตั้งแต่ระดับ Hell Easy Normal แล้วก็ Hell นะครับ Easy กับ Normal เนี่ยผมใช้ฟินิกลมกับการูด้า2ตัวแล้วก็แบ็กสมิธโยนมานะแล้วก็ฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มา ด่านนี้ผมก็จะใช้เป็นนะครับ นี่เลย ทีมนี้เลยนะครับทีมพิษเนาะสาดมาเรื่อยๆนะซึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกสู้ได้แล้วก็เมื่อเกรดฝึกเต็มนะครับเราไม่ต้องไปสู้จนหมดละเราเข้าห้องบอสได้เลยนะครับ ในส่วนของบอสนะทุกคนนะก็จะเป็นนะครับซานิเมะนะฮะซึ่งซานิเมะเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะซานิเมะเนี่ยโจมตีศัตรู4ครั้งนะครับเพื่อสร้างความเสียหายโดยไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายทุกประเภทนะครับแล้วก็ประทับตาศัตรู เป็นเวลา3 turn นะครับฉะนั้นเนี่ยหาตัว buff ปีกมากันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ skill ที่2เนาะโจม ตีศัตรู3ครั้งนะครับโดยแต่ละครั้งมีโอกาส 80% มึนงงนะครับปีกก็สำคัญเนาะด่านนี้นะครับการโจมตีนี้จะสร้างความเสียหายโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับก็ตีทะลุ def นั่นเองแล้วก็ skill ติดตัวนะครับได้รับภูมิคุ้มกันการลดเกจนะครับและก็เอฟเฟกต์ เพิ่มโอกาสตีฉลับนะครับเนาะแล้วก็ ติดตัวกันหนึ่งเมื่อ HP ต่ำกว่า 30 นะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับและเมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาส 30% ในการโต้กลับนะครับป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเนาะนะครับซึ่งทีมที่จะใช้เนี่ย ก็น่าจะต้องเป็น แวมไฟนะเดี๋ยวผมเอาแวมไฟไปตัวหนึ่งเนาะ แวมไฟนะครับ เอาไปเล่นเกตนะเพื่อนๆนะแล้วบอสเป็นธาตุลมด้วยนะครับ แวมไฟนะครับผมแล้วก็ โทเทมลมแน่ๆแล้วแหละนะมี buff ปีก buff พิวเนาะทีนี้นะครับใครมีโพล่าไฟนะเพื่อนๆนะโพล่าไฟ damage แรงมากเอาโพล่าไฟไปปิด damage ได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีนะก็ใช้เป็นอินุกาเมะนะครับเดี๋ยวผมหาอินุผมก่อน <laughs> ตัวไหนดีมีหลายตัวแล้วกัน เอาตัวนี้แล้วกันนะตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ขี้เยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็ลดเกรดไม่ได้ฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของ monster ถ้าเกิดเอาพวก4พวก5ดาวเนี่ยนะครับ DK ไฟอะไรพวกเนี้ยไปสู้ได้นะหรือจะเป็นฟินิกไฟก็ได้เนาะ นะครับเขาเกลือจะไม่ค่อยเหมาะนะมันลดเกรดไม่ได้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ อินุไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีตัวเปิดเกาะแล้วก็ตัวทำ damage นะครับ rune ประมาณนี้เลยทุกคน นะครับเป็น rune สมัยนานมาก <laughs> ตั้งแต่ฟาร์มมังกรนะครับ อันนี้ก็เน้นแม่นเนาะเอามาเปิดเกาะนะครับ speed 78นะ speed จะไวกว่าอินุมืดนะครับเอามาเปิดเกาะไล่อินุมืดไล่ตบ ส่วนโทเทมลมนะครับใครไม่มีใช้ฟานได้แต่แนะนำว่าโทเทมลมดีกว่า นะครับหรือจะใช้ตัวกลางปีกตัวไหนก็ได้เนาะนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยเราต้องมีปีกนะครับซึ่งเข้ามาเดี๋ยวผมเก็บลูกน้องก่อนแล้วกันนะครับ เก็บลูกน้องก่อน เหลือตัวเดียวอุ่นใจกว่านะครับอันนี้ปรับปีกด้วย ปึ๊บ ยังไม่โดนตียังไม่โดนตีเนี่ยมาแล้วทุกคน ท่าแกก็จะแบบนี้นะมาแบบทื่อๆหน่อยนะแต่โคตรแรงบอกเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหตายเลยอะเอาใหม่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 ทำไมมันแรงอะไรขนาดนั้นอะ ถ้าเกิดเราตีบอสเลยจะตายไหมเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเคมันแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ไม่ตายทุกคนนะถึกนะ ตัวค่อนข้างถึกนะครับ โอ้โหเอาเรื่องจัด ตีบอสเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วนะ 30% นะครับ โอ้โหแรงเกิน แรงแรงแรงเพื่อนๆอย่างแรงเลยครับ คิวขึ้นมาเนาะแล้วก็ มาอีกแล้วเห็นไหมเลือดมันต่ำกว่า30มันโต้กลับมันตีเราตลอดด้วยคนเลือดมันน้อยนะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ burst damage ไปเลยจะดีสุด โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วเพื่อนๆนะฮะก็ ตีบอสไปเลยเนาะนะครับ ผ่านอยู่แต่เจ็บหนักผ่านอยู่แต่เจ็บหนักนะครับ อ่ะก็ทีมนี้ทีมหนึ่งนะครับซึ่งได้เพชร250ทีนี้ถ้าเกิดว่า ก่อนนะลงได้อีกรอบไหม เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตัวที่ตายแล้วเนี่ยไม่สามารถเอามาใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับโพลาไฟให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเป็นโพลาไฟเนี่ย มันจะยิงได้รุนแรงขนาดไหนเนาะโพลาไฟ สักครู่นะผมหาโพลาไฟก่อนนะเพื่อนนะ จำไม่ได้ <laughs> อยู่ตรงไหน มอนค่อนข้างเยอะนี่โพลาไฟเนาะอีกตัวหนึ่งเป็นใครดี ตัวหนึ่งเป็นแส้ได้ไหมเอาแส้รุ่นไม่ครบด้วย แส้ไฟลดเกรดเนาะไม่เหมาะเท่าไหร่แฟนทอมไฟอะ แฟนทอมไฟรุ่นก็หายอยู่ นะครับ อยากได้ lead attack สักครู่นะเพื่อนนะเดี๋ยวหาตัวที่แบบ burst damage ให้เพื่อนๆสักนิดนึงหอมไฟไหม โอเคหอมไฟนะครับเพิ่มคีย์ด้วย ไปเดี๋ยวลองไปดูทีมนี้กันนะว่าเป็นไงบ้างนะครับ เปิดเกาะไว้ก่อนนะฮะโอ้ยเปิดเกาะไม่ติดด้วย เดี๋ยวผม buff ก่อนแล้วกันนะครับ แจ๊ะอ่ะเปิดติดแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่บอตี้อย่างนี้แต่ มาด้วยความรุนแรงทุกคน อ่ะลากไปเลยแล้วกันนะครับ ปาดเปี้ยงเขาให้แล้วก็ฮิวนะครับ แล้วก็โพลาไฟยิง โอ้โหโพลาไฟยิงยังเข้าแค่นี้เองทุกคน <laughs> เฮ้ย ด่านนี้ตึงนะครับยากอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่านะครับก็ เป็นไปได้นะมอนธาตุไฟเข้านะฮะ อย่างอินุผมมืดผมเมื่อกี้ตายเลยทุกคน นี่นะครับโอ้โห ถ้ามอนถ้าเป็นมอนไฟไหวอยู่นะมอนไฟไหวอยู่นะครับ มาฮิวนะครับ เปิดเกาะโอ้เปิดเกาะไม่ติดแล้วด้วย สวยแล้วทุกคน ยิงโพล่าโพล่ายิงติดแล้วนะครับฮิวให้โพล่าก่อนเดี๋ยวโพล่าตาย buff ไหมปาดไปเลยแล้วกันนะครับโอ้ถ้าเกิดว่าเรา ปิด damage ไม่ลงเนี่ยนะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะเพื่อนๆนะ มันก็จะฟันเรารัวๆนะครับเพราะว่ามันโต้กลับ นี่ เพื่อนๆมาโพล่าไฟยิงรอบหนึ่งน่าจะตายอันนี้ง่ายอยู่ถ้าใครมีโพล่าไฟแนะนำ โพล่าไฟง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะใช้เนี่ยทีเหมือนผมที่แรกนะแล้วก็ อาจจะเปลี่ยนนะครับ ใช้เป็นแวมไฟเนาะแวมไฟตัวเมื่อกี้แล้วก็เนี่ย อินุนะครับแล้วก็โทเทมเนาะอีกตัวนึงก็เป็น damage ตัวเป็นธาตุไฟ ลองหา damage ธาตุไฟใน ID คุณดูแล้วมันจะเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายกว่าอินุมืดอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเป็นการสั่งสอนของเสาหลักนะครับของใครเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วก็เดี๋ยว ผมทำคลิปให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วก็มินิเกมอย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับผม <laughs> เก็บแต้มได้ไม่เท่าไหร่เลยเนี่ยอ่ะไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม